ฮัลโหล สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Thief Simulator นะครับ คุณผู้ชมบอกอืมมาอีกแล้วสินะ ไอตระกูล Simulator เนี่ย อ่า ไอเกมเกมนี้เนี่ยนะผมเคยเล่นมาเมื่อนานมาแล้วนะครับ ซึ่งจะเป็นโหมดเนื้อเรื่องอะนะ ผมเล่นจบไปแล้วนะครับ รอบนึง แล้วก็พอเราเล่นจบเกมรอบเนี้ยมันจะปลดล็อกเอ่อ free mode นะครับ ก็คือเราสามารถเล่นแบบอิสระนะครับ ก็คือเราต้องเขาเรียกว่าเป็นวัยรุ่นสร้างตัวหาเงินแต่งบ้านหรือว่าซื้อบ้าน ซื้อรถหรือว่าอะไรเนี่ยก็ว่าไปนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ทำอาชีพสุจริตนะครับ มันก็ชื่อเกมก็บอกอยู่ <laughs> ว่า Thief Simulator นะครับ ใช่แล้วเราจะปล้นนั่นเองครับปล้นบ้านคนอื่น แล้วก็เอาไปขาย พอขายเสร็จแล้วก็เอาเงินไปซื้อบ้านมาเป็นของเรานะครับ โคตรเร็ว แต่ว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นแบบ free mode ซึ่งก็คือจะไม่ใช่โหมดเนื้อเรื่องนะครับ ก็คือเราจะทำอะไรก็ได้นะตามอิสระของเราเลยนะครับ ก็ไม่ว่าเราจะปล้นบ้านหลังไหนก่อนหรือว่าหลังไหนทีหลังนะครับ หรือว่าซื้อไอ้นู่นซื้อนี่อะไรก่อนก็แล้วแต่เราเลยนะ แต่ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าเออเราก็ต้องมีอุปกรณ์ก่อนด้วยในการปล้นนะครับ เพราะว่ามันก็จะมีของระดับสูงนะครับเป็นขั้นเป็นตอนไปนะอืมตอนเริ่มต้นนี่มันให้มันเงินมาหนึ่งร้อยแหมเงินติดตัวมึงน้อยจังวัยรุ่นสร้างตัวมีเงินทุนอยู่ร้อยเดียว <laughs> ซื้ออะไรครับซื้อ crowbar ไว้งัดบ้านโอ้โหแล้วก็อันนี้คือพวกอุปกรณ์ในการซื้อเพื่อเอาไปใช้ในการงัดแงะนะครับแล้วก็ต้องเออทำการซื้อด้วย แต่ว่ายิ่งของโหดๆเนี่ยราคาก็จะยิ่งสูงขึ้นด้วยนะครับ ก็คือเป็นที่งัดกระจกที่งัดตู้อิเล็กทรอนิกส์ที่ตัดกระจกแล้วก็เครื่องแฮกพวกโทรศัพท์นะแล้วก็ตัวสว่านรถนะในการขโมยรถด้วยอย่าดอก micro camera ซึ่งเอาไปติดเอาไว้ตามบ้านคนนะเพื่อเป็นการสังเกตพฤติกรรมคนนะว่าเขาทำอะไรอยู่ในบ้านหลังนั้นในช่วงเวลาไหนนะเราจะได้รู้เวลาที่ควรจะปล้น <laughs> มีการวางแผนไอติงไอติงโซเป็นไงแล้วก็อันนี้กล้องส่องทางไกล อันนี้เครื่องแฮกอันนี้ night vision ด้วยเยโดแว่น goggle แล้วก็เครื่องแฮกแล็ปท็อปแล้วก็เครื่องล่องหนนะอันนี้คือของโคตรโหดนะครับราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น เราสามารถล่องหนไปขโมยได้เป็นของใหม่นะเออแล้วก็ไอเกมเกมนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยมันก็มี map มาใหม่แล้วก็ของใหม่ๆมาด้วยนะครับผมก็เลยกลับมาเล่นไงนะฮะว่ามันมีอะไรมาใหม่บ้าง ให้กับคุณผู้ชมดูกันนะครับเพราะแต่ของมาใหม่นี่ก็รู้สึกจะเป็นของในการงัดแงะนะแต่ไม่รู้คืออะไรครับจำไม่ได้ว่าคืออะไร แต่มันมาใหม่ชิ้นหนึ่งแล้วก็ map ใหม่เนี่ยมันจะมาใหม่ด้วยอยู่ map หนึ่งครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเราซื้ออุปกรณ์ก่อนดีกว่านะอย่างแรกที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือ crowbar นะในการทุบกระจกเข้าไปในบ้านชาวบ้านเขา <laughs> หนึ่งอันก็เหลือเจ็ดสิบเหรียญต้นทุนช่างน้อยเหลือเกินไฟฉายไม่ต้องอ่ะเรามันตาเรามันตาทิพย์อยู่แล้ว lockpick ไอ้นี่ขาดไปไม่ได้ครับการงัดแงะต้องมี lockpick ไว้อันนี้มัน simple นี่ว่าเราต้องมีล็อกแบบขั้นเทพหน่อยครับโอ้โหพลาดแล้วเจ็ดสิบเหรียญดันซื้ออันกากไปซะแล้วแบบ simple simple เนี่ยงัดแบบเด็กๆอ่ะแบบเด็กๆนะอันนี้คือแบบโปรขึ้นมาหน่อยนึง แต่ว่าเงินไม่พออย่างนี้ต้องออกปล้นแต่ก่อนออกปล้นเนี่ยมันมีการซื้อข้อมูลของบ้านหลังนั้นด้วยนะที่ว่าเราจะปล้นนะอย่างเช่นบ้านหลังหนึ่งศูนย์สองเนี่ยก็ซื้อข้อมูลได้นะว่ามีของไหนเนี่ยที่มันราคาสูงบ้างหรือว่าพวก security นะครับเช่นกล้องหรือว่าคนอะไรเงี้ยนะหรือว่าพวกการ์ดเนี่ยจะอยู่ตรงไหนบ้างก็เป็นการซื้อข้อมูลได้นะครับแต่เออ เดี๋ยวอย่าว่าผมสอนเลยนะเดี๋ยวผมจะโชว์ skill หน่อยแล้วกัน <laughs> จะโชว์ skill เขาเรียกว่าเป็นการเอ่อปล้นในรอบ สองสาม ปีที่ผ่านมานี่เราก็ไม่ได้เล่นมาเลยใช่ป่ะแต่ว่าผมเชื่อว่าฝีมือผมยังไม่ตกหรอกนะครับอืม ไม่อีเจนี่ไม่โอ้มันล็อกด้วยกูโดนรวบแน่ ยังได้อยู่แหละแต่ขอเริ่มจากบ้านร้ายๆก่อนแล้วกันนะบ้านแบบเมืองแรกอันนี้คือถ้าใครเทียบแล้วก็เป็นเมืองหนึ่งเมืองสองเมืองสามนะครับซึ่งก็จะเป็นความยากตามเมืองไปเมืองหนึ่งนี่ก็คือง่ายเมืองสองนี่คือ normal นะครับเมืองสามนี่คือ really really hard นะครับข้าม hard ไปเลยนะเพราะแม่งโคตรยากมากแต่เราเออเอา easy ก่อนแล้วกันนะเพราะว่าเราจะขอแบบ แม่เช็คขัดเกลาฝีมือนิดนึงหาบ้านที่น่าจะเหมาะๆสักหลังหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหลังนู้นไม่ใหญ่เกินอ่ะไม่เอาอ่ะเดี๋ยวโดนจับ <laughs> ไม่ดีเอาเล็กๆกว่านั้นหลังนี้ละกันนี่เลยบ้านเริ่มต้นลายๆแบบนี้แหละชอบ น่าจะปล้นง่าย สวัสดีครับหลังนี้แหละผมว่ามีโอกาสครับปล้นได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดกูโดนจับอีกกูเลิกเล่นคือไอ้หลังหลังนี้ ถ้าเกิดจะไม่ผิดนะมันไม่มีคนอยู่ในบ้านนะถ้าเกิดกูยังโดนจับอีก กูลาออกจากการเป็นโจรและ ไม่เล่นต่อเลยครับอ่ะ crowbar ใส่ช่องสล็อตช่องนี้ เอาละแล้วก็ ต้องดูคนด้วยใน map อือทุบ easy ครับแม่กูเดินชิวเป็นบ้านตัวเองได้เลยฮัลโหล กูมาปล้นบ้านหลังนี้หนึ่งศูนย์เก้า ไม่มีคนอยู่ อุ๊ยงัดแป๊บหนึ่งนะงัดไงแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นมันงัดไงแล้วครับ เอออ๋อโอเค จำได้แล้ว lockpick อ๋ออันนี้ก็คือเราสามารถซื้อมาเพื่อใช้งัดได้นะครับ lockpick เนี่ยมันมีหนึ่งด้วยซึ่งถ้าเกิดมันพังเนี่ยเราต้องซื้อใหม่นะ เข้าใจแล้ว กระทะนี่แน่ นี่คือการปล้นของเราแบบ easy ก่อนขโมยกระทะเครื่องปิ้งขนมปัง <laughs> เล็กๆก่อนนะเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวค่อยไปสร้อยเพชรสร้อยคอหรือว่ารถ sport car แต่ตอนนี้เราขอเป็นโจรกระจอกก่อนนะพอดีต้องหาเงินทุนก่อนหาเงินทุน <laughs> มาตั้งทุนตั้งหลักก่อนด้วยบ้านหลังนี้แหละ บ้านหลังนี้จะทำให้ผมนี่เขาเรียกว่ามีประสบการณ์ในการโดอ่าขัดเกลาไปเรื่อยๆนี่เงินแล้วก็ได้กุญแจบ้านหลังนี้แล้วด้วยนะเราจะได้ไม่ต้องมางัดอยู่ให้เสียเวลานะครับก็คือเดินเข้ามาแล้วก็ใช้กุญแจไขประตูบ้านได้เลย ทำเป็นเหมือนบ้านตัวเองได้นะครับอ่า easy หมดแล้วอันนี้ต้องงัดอีกไม่ไม่งัด ผมทุบพังแล้วตรงนี้ออกได้ โอ้อะไรง่ายๆครับหลังนี้ต่อเลยแล้วกันเอ๊ะไหนๆก็เออแล้วก็ด้านล่างมุมขวาเนี่ยจะเป็นช่องกระเป๋าเรานะครับก็คือแบกของได้หนักเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะหลอดสีฟ้าเพิ่มขึ้นนะ แต่ว่าเราสามารถเอาของที่เราขโมยมาเนี่ยไปเก็บไว้ในรถได้นะครับเพราะงั้นก็ เอ่อสบายใจได้นะครับว่าไม่ต้องกังวลเรื่องของน้ำหนักมากเกินไปนะ ที่กังวลก็คือเจ้าของบ้านนี่แหละนะว่ามันจะอยู่ในบ้านหรือเปล่า ในเมื่อหลังนี้ไม่มี security ด้วยผมคิดว่างั้นนะทุบแม่งเลยไม่อยากงัดประตูแล้วกูเหนื่อยทุบเข้าไปเลยแล้วก็โดเครื่องปิ้งเศษเงิน คนลิ้นชักไม่มี อะไรล้ำค่าหน่อยเพชรสักอันก็ได้เออต่อให้เราขโมยเพชรมาเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอาไปขายได้นะเพราะว่าเราต้องงัดเพชรออกก่อนด้วย เพราะถ้าเราขายเป็นสร้อยเนี่ยมันอาจจะโดนจับได้ <laughs> ประมาณว่าเอ้ยสร้อยที่คุ้นๆนะเหมือนของฉันเลยอะที่โดนขโมยไปเมื่อห้าวันก่อนเคยเอามาขายดูครับแล้วก็สามมาถึงกูเรียบร้อยตำรวจรวบคาบ้านเพราะฉะนั้นเราเลยต้องซื้ออุปกรณ์ในการงัดเพชรมาด้วยนะครับ แม่เซียนเหมือนเรียนมา รู้เรื่องแบบนี้ได้ไงกันเนี่ย <laughs> เออเล่นเกมเฉยๆครับเออเล่นเกมเฉยๆ ทำไมปากสั่นอย่างนั้นล่ะอ๋อพอดีลิ้นชาลิ้นชาเฮ้ยข้างหน้าบ้านมีมีคนเดินผ่านมา ในแมป มันเดินผ่านมาว่ะเดี๋ยวมันรู้มันรู้จักกับคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้เดี๋ยวแบบมึงเป็นใครหน้าไม่คุ้นเลยนะ ผมคือเพื่อนบ้านมันเลยสงสัยไม่ใช่ไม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 ่ผมเป็นเพื่อนบ้านเขาอีกทีนึง รู้มากจริงเอาโคบาทุบหัวแม่งเลย โอเคเอาเป็นว่าขโมยของได้มาประมาณนี้นะครับ อ่าแต่ว่าถ้าเกิดอยากจะให้มันยากขึ้นมาหน่อยนึงเนี่ยรู้สึกบ้านหลังนี้นะถ้าจะไม่ผิดเนี่ยหนึ่งหนึ่งหนึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยเหมือนจะ มีคนอยู่ด้วยนะครับ เปิดได้ด้วยเหรอ เดี๋ยวนะไม่ล็อกไว้งั้นเหรอ ตรงนี้มีที่ให้ปีนนะครับ อ๋อปีนปีนเข้าไปได้ไหมเนี่ย ปีนไม่ได้อ๋อแค่ส่องเฉยๆแล้วก็ mark กดเมาส์สามนี่เมาส์สามเพื่อ mark นะครับแล้วก็ด้านบนมุมขวาเนี่ยมันจะมีบอกอยู่ว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยสีฟ้าเนี่ยก็คือคนออกจากบ้านนะส่วนสีแดงนี่ก็คือคนอยู่ในบ้านนะครับเป็นช่วงเวลาที่คนอยู่ในห้องนั่งเล่นกันทั้งสองคนเลย เพราะงั้นบ้านหลังนี้เนี่ย ขโมยตอนนี้ไม่ได้นะครับมันต้อง เป็นอีกช่วงเวลาหนึ่งอีกช่วงเวลาหนึ่งตอนนี้แล้วก็เออมันมี perk พวก skill ให้ up ด้วยนะครับเป็น skill ในการงัดแงะจะง่ายขึ้น หรือว่า skill ในการเพิ่มช่องเก็บของอะไรงี้ช่องแฮกเกอร์อะไร blah blah ก็ว่าไป นะแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันเพราะตอนนี้คือ skill ยังไม่ up เลย แต่แป๊บนึงขอดูโน้ตก่อนนี่บ้านหลังนี้หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ข้อมูลก็คือ อ่าจะมีคนอยู่ในบ้านเนี่ยตั้งแต่ตอนเที่ยงจนถึงห้าโมง อยู่ห้องนั่งเล่น มึงทำอะไรเนี่ยอยู่ในห้องนั่งเล่นตั้งห้าหกชั่วโมง นั่งดูหนังเหรอ ทำอะไรอ่ะว่างเหรอว่างไปทำงานสิ แล้วก็ตอนเที่ยงเนี่ยจะมีอยู่คนหนึ่งเขาจะออกจากบ้านไปนะตั้งแต่ตอนอ่าตอนเที่ยงจนถึง สี่โมงเย็นนะครับจะออกจากบ้านไปแล้วก็กลับบ้านมาตอนห้าโมงมาห้องนั่งเล่นต่อเลย ไม่สนอ่ะงั้นบ้านหลังนี้ค่อยปล้นก่อนละกันนะเพราะรู้สึกลำบากลำบากมันอยู่ในบ้านกันทั้งสองคนเลยขโมยเยอะ เอาเป็นว่าเราเอาของที่เราขโมยมาได้เนี่ยเอาไปขายก่อนละกันได้มากี่ชิ้นเนี่ย รู้สึกว่าไม่เยอะนะ ได้ได้กระทะกับเครื่องปิ้งโอ้โหโจรอะไรวะขโมยกระทะกับเครื่องปิ้งอ๋อพอดีผมหิวขนมปังครับเลยขโมยเครื่องปิ้งส่วนกระทะก็เอาไปทอดไข่ดาวที่บ้านผมไม่มีกระทะ เลยขโมยไปหน่อยเป็นโจรที่โคตรอนาถนะ แต่ว่าไม่ใช่อย่างนั้นหรอกนี่มันก็แค่จุดเริ่มต้นในการปล้นขโมย เอาละการขโมยได้ระดับห้าดาวแต่ว่าเป็น rank B อยู่คือขโมยของน้อยไปหน่อย คือไอ้ rank เนี่ยถ้าเกิดเรายิ่งได้ rank เยอะเนี่ยเราก็จะยิ่งได้ skill เยอะนะครับเป็น skill ในการ up level อะนะ ตอนนี้ skill up เปล่าเนี่ย ยังไม่ up แฮะ skill point สงสัยขโมยของกากเกินครับ skill ไม่ up เลยเนี่ย อันนี้ร้าน Pearl Shop นะเป็นร้านที่สามารถเอาของที่ขโมยเนี่ยมาขายได้ผมว่ามันเนี่ยก็ น่าจะรู้ว่าเราทำงานอะไรเพราะฉะนั้นถ้าเกิดตำรวจมาที่ร้านเนี่ยแกอย่าสาวไส้ไปถึงฉันละกัน <laughs> ได้ไม่เหลือถ้าฉันรู้ว่าตำรวจมาบ้านฉันพวกแกแล้วก็ฉันตามหาแกและฆ่าแกซะ นี่เนี่ยขายหม้อขายกระทะ ได้มาอีกร้อยเจ็ดสิบเหรียญนะเอ้ยน้ำตาจะไหลเอ้ยขายรถคันนี้ สามหมื่นห้านะครับคันนี้เนี่ย สามหมื่นห้าเป็นรถตู้ รู้สึกว่ารถตู้นี่เราจะสามารถเก็บของได้เยอะขึ้นนะของที่ปล้นมา <laughs> เราจะเก็บได้เยอะขึ้นแล้วก็ของที่เป็นของชิ้นใหญ่นะจะเก็บใส่รถตู้ได้เยอะขึ้นแต่ว่าสามหมื่นห้าแน่ ค่อยก่อนละกันเออแล้วก็เดี๋ยวขอไปดูบ้านก่อนครับ มันเหมือนจะมีบ้านหลังที่สองด้วยนะที่เราสามารถซื้อได้ไฮเอาบ้านหลังนี้ครับขอไปดูก่อนด้วย ว่าแบบ มีอะไรปรับเปลี่ยนไปบ้างหรือเปล่ายังเหมือนเดิมเนอะ ยังเหมือนเดิมแฮะ ราคาเท่าไหร่แล้วจำไม่ได้ ราคาสามหมื่น สามหมื่นเดี๋ยวนะบ้านมึงถูกกว่ารถอีกอะ รถมึงตั้งสามหมื่นห้าบ้านมึงสาม <laughs> ใครเป็นคนคิดราคาบ้านนะอันนี้มึงบ้านผีสิงเหรอ ทำไมมันถูกอย่างเงี้ยกูเข้าไปนี่กูจะโดนบีบคอหรือเปล่าตอนนอน โดนผีมาหลอกหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันถูกจัง เราบ้านโคตรกว้างเลยอะ กว้างมากนะ โอ้โหอีแบบนี้ เออเดี๋ยวค่อยว่ากันละกันอ่ะเรื่องบ้านนี่เรา นะสบายสบายครับเรื่องบ้านนี่ผมว่าเราเดี๋ยวเราค่อยซื้อแล้วกันนะเราต้องซื้อรถก่อนนะเพราะว่า เออต้องใช้ในการทำมาหากิน <laughs> ทำมาหากินใช่ปล้นนั่นเอง อ่ะกลับบ้านก่อนนะครับกลับบ้านกลับบ้านเราจะไปซื้ออุปกรณ์งัดเพิ่มเติมนะอุปกรณ์งัดเพิ่มเติม เราจะปล้นบ้านที่เออเขาเรียกว่าน่าจะมีของดีมากกว่านี้ นะฮะ ที่จำเป็นเลยเนี่ยรู้สึกต้องเป็น lockpick ครับ lockpick เพราะมันพังได้ผมมีอยู่แค่ชิ้นเดียวเอง แต่ว่าราคาตั้งเจ็ดสิบเหรียญแน่ อันนี้ถุงมือในการปีนป่ายพันสองตังไม่พอ Flashlight ผมว่าต้องซื้อแล้วแหละนะเออเพราะว่าคือโจรบ้าอะไรมันขโมยตอนเช้าครับมันต้องขโมยตอนกลางคืนสิต้องซื้อไฟฉายด้วยเอาไว้ส่องกบ ส่องกบแล้วก็ lockpick ด้วยอันนึงด้วยเหลือสี่สิบเหรียญ อันนี้ safe cracking tool อันนี้เป็นที่งัดตู้เซฟนะครับอืมไอเนี้ยบอกเลยโคตรจำเป็นนะเพราะว่าของอะไรที่อยู่ในตู้เซฟเนี่ยคงจะไม่ใช่ว่าเขาใส่ขนมเอาไว้หรอกนะใช่มันต้องเป็นสร้อยเพชรดิ นะเพราะงั้นเราต้องซื้อไอเนี่ย แน่นอนนะครับในงานงัดตู้ เอาละออกทำงานต่อ <laughs> ไว้ได้ช่วงนี้ช่วงโควิดต้องทำมาหากินน่ะ ขับหาบ้าน ที่มันน่าจะดีๆเออลืมซื้อกล้องส่องทางไกลเลย กล้องส่องทางไกลเนี่ยมันจะเอาไว้ ไว้ให้เรา mark ไง เอาไว้ mark คนนะครับตอนที่จะเข้าไปขโมยของไง ลืมซื้อเออแต่ว่าน่าจะซื้อไม่น่าจะได้เพราะว่าราคาแพงอยู่ อืม บ้านหลังนี้นี่ผมว่า ขโมยไปก็ไม่น่าจะได้อะไรครับน่าจะ <laughs> มีแต่หม้ออีกหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวขอไปดูอีกทีดิ ออกจากบ้านกันไปยัง เฮ้ย ไม่เห็นวี่แววคนเลยอะ อย่างนี้ เน้นๆเลย เรา mark ไม่ได้ด้วย <laughs> เอ๊ะมาส่งก่อน ฮัลโหล อยู่อะเปล่า หรือขี้อยู่เอ้ยนี่เมื่อกี้แวบๆอะไรฟ้าๆเฮ้ยชิบหายแล้วเบงสองคนเลย โอ้โหกูเกือบแล้วกูเกือบโดนรวบคาบ้าน มันอยู่กันสองคนเลยว่ะขอดูโน้ตก่อน อยู่ในห้องครัวกันทั้งสองคนเลย Kitchen Room มึงมาอยู่กันทำไมสองคนเนี่ยพลอดรักกันในห้องครัวเลยแบบ ฟินเนอะ แบบนั่งทำอาหารแล้วแบบอย่าสิที่รักฉันทำอาหารอยู่ เอ๊ะ อะไรอย่างงี้ ผมว่าต้องหาบ้านที่เดี๋ยวนะ หนึ่งหนึ่งเออหนึ่งหนึ่งสามไอ้บ้านหลังเนี้ย ผมว่ามันเป็นหลังหลังเล็กๆเอ๊ะหรือเปล่าขอไปดูอีกทีพอดีก็ไม่ได้เล่นมานานนะประมาณปีกว่าๆหรือสองปี ไม่ได้เล่นมานานใช่นานมาก เพราะงั้นลืมหมดแล้วแต่ขอดูก่อนบ้านหลังนี้ อืม หลังนี้น่าจะขโมยได้อยู่นะผมว่าเพราะมันเป็นบ้านหลังเดียวแล้วไม่น่าจะ ไม่น่าจะ ขโมยยากครับยกเว้น security ที่บ้านเอ้ย มีคน mark ไว้ก่อน ผมว่าบ้านหลังนี้แหละจัดไปนี่คือเป้าหมายในการออกขโมยเอ้ยเห็นรูปภาพนั้นไหมมันเรืองแสงมันเหมือนบอกว่ามาเอาฉันเซ ฉันรอนายอยู่นะได้เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เราต้องสังเกตการก่อนครับบ้านหลังนี้บ้านหลังหนึ่งเอ่อหนึ่ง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 สามใช่เปล่าอยู่ตรง corridor นะครับก็คือตรงทางเดิน แล้วก็อีกคนหนึ่งจะอยู่ในห้องนอน แล้วก็มา kitchen มึงเดินทั่วบ้านเลยนะ ตีเท่าไหร่เนี่ยไม่หลับไม่นอน นอนชั่วโมงด้วย อ๋อนอนสองชั่วโมงอะแหม แต่ว่าไอ้ช่วงสีฟ้าเนี่ยคือเขาออกจากบ้านตอนสิบเอ็ดก็คือเกือบเกือบจะเที่ยงคืน เขาจะออกจากบ้านคนนึง เดี๋ยวเราต้องรอครับต้องรอตอนเที่ยงแล้วกันเออตอนเที่ยงแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองดูคนอีกทีหนึ่งนะว่าเขาอยู่ที่ไหนกัน มา เออรู้สึกเรานอนในรถได้นะ แต่รถนี่ไงกด sleep กด space bar นะฮะเพื่อนอน ข้ามไปเป็นช่วงเที่ยงคืน มา กลายเป็นโจรต้องอดทน <laughs> การทำงานนี้มีความเสี่ยงสูงเพราะฉะนั้นเราต้องอดทนให้มากกว่านี้นะครับ ตอนเที่ยงแล้วแล้วก็ช่วงนี้คือช่วงเวลาที่เราไม่รู้เวลานะว่าเขาทำอะไรอยู่ ต้องขอดูก่อน เอ๊ะ มันอยู่ในบ้านกันอยู่อีกเว้ยครับขอดูอีกทีสิโอ้โหสีแดงมาเลย คือแบบ ไม่ไม่ออกจากบ้านกันเลยใช่ไหม living room อยู่ยาวเลย แล้วก็ ตีห้าถึงจะเข้าไปนอน เย็ดเปียดนอนดึกนะเราเนี่ย อีกคนนึงก็อยู่ในห้องครัวมาหาของแดกแล้วสิ <laughs> อยู่หกชั่วโมงด้วยโอ้โหมึงหิวอะไรเบอร์นั้นระวังอ้วนว้ายว้ายขอโทษขอโทษขอโทษเดินเข้าไปในบ้านมันเกินไปครับ คนสงสัย อืมงั้นเราต้องนอนต่อต้องนอนต่อมันต้องมีสักช่วงเวลาเสียบที่ว่ามันจะเป็นสีฟ้าเนี่ยพร้อมกันทั้งสองคนเลยก็คือคนออกจากบ้านทั้งสองคนเลย ต้องมีสักวันเสียบมันต้องมีสักช่วงเวลาหนึ่งไปนอนอีก <laughs> กูกูนอนอีกก็ได้ ถ้าเกิดพวกมึงไม่นอนงั้นกูนอนกูนอนรอก็ได้ไปนอนในรถ หกโมงเช้าใช่ไหมได้ หกโมงเช้า ห้าหกนอนอืม เป็นโจรนี้ต้องอดทนอดกลั้น เมื่อไหร่พวกมึงจะออกจากบ้าน กูจะขโมยของแล้วจะทนไม่ไหวแล้วนะ ช่วงนี้ ยังอยู่กันดีไหมครับยังยังอยู่อีกแกเดี๋ยวนะมึงนั่งโตลุ่งเลย หรือไม่มีของแดกก็เลยแบบ <laughs> นั่งรอเปิดตู้เป็นสิบสิบรอบแล้วทำไมอาหารไม่โผล่มามึงไปซื้อสิโอ้โหอยู่ยาวอีกเว้ยครับ เข้าห้องน้ำอีกด้วย เข้าห้องน้ำสามชั่วโมงมึงไปขี้หรือมึงไปอะไรเนี่ยฮะลำไส้มึงมีปัญหาเหรอหรือขี้อุดตัน สามชั่วโมงครับนั่งขี้ตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงเที่ยง <laughs> ยังขี้อยู่อีกเหรอแต่ว่าตั้งแต่ช่วงเที่ยงนี่คือเราไม่รู้ครับแหมงั้นกูนอนอีกก็ได้จนถึงเที่ยงแล้วก็มา mark อีกทีหนึ่งครับผมว่าคราวนี้เขาน่าจะมีช่วงเวลาที่น่าจะ ออกจากบ้านกันบ้างนั่นแหละนะถ้ามึงไม่ออกกูงัดเลยละกันช่วงเวลาไหนสักช่วงนี้แหละ อ่ะ ตอนเที่ยงเออ อ่าช่วงเวลาสุดท้ายที่เราจะสำรวจพฤติกรรมมนุษย์พวกนี้นะว่าพวกเขาทำอะไร <laughs> คืออันนี้ผมเหมือนนักวิทยาศาสตร์ที่มาแบบสังเกตพฤติกรรมมนุษย์ ว่าพวกแกทำอะไรกันเนี่ย เฮ้ย ไม่เห็นพวกเขาเลยอ่ะ พวกเขาน่าจะ อยู่ในห้องนอนหรือเปล่าไม่ชัวร์นะเนี่ย หลังนี้ผมว่าเริ่มเสียวๆ คือช่วงนี้คือเป็นช่วงเที่ยง ไม่เห็นทั้งสองคนอยู่ในห้องเลยเว้ย เขาไปทำอะไรอ่ะแอบแอบแอบเข้ามาในบ้าน อ๋อเราสามารถติดกล้องได้นะครับกล้องแต่ว่าเรายังไม่มีเงินทุนไง ก็เลยไม่ได้ซื้อกล้องมา ดูแป๊บ เฮ้ยเหมือนไม่มีคนน่ะ แต่ว่ามี security อยู่ก็คือถ้าเรางัดนี่ หวอดังแน่นอนว้ายคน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 เดินผ่านมา เฮ้ยผมเป็นช่างแอร์บ้านหลังนี้ครับเขาแค่มาดูหน่อยมาดูเมียเขาเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น รีบไปเลยเจ๊ เออเดี๋ยวคนรู้มาก เอาละ เข้าทางนี้ได้ผมว่า เข้าได้ต้องดูคนด้วยดูในแมป มีคนหนึ่งเดินสวนมาทางนี้ มึงรีบเอาไปเลยเฮ้ยเขาอยู่ไกลอยู่งัดได้งัดได้ โอ้โห งัดได้ของกู อือหือโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวกดผิดด้วยลืมลืม อุ้ยอุ้ยไม่เชฟไม่มีอะไรเมื่อกี้แบบว่าประตูเขาเสียผมเลยไปดูให้เป็นเพื่อนบ้านที่ใจดี เพื่อนบ้านที่แสนดีสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนเดี๋ยวตบอีดอกรีบเดินไปเลย อีอย่ารู้มาก อย่ารู้มากอย่าทำให้ลงเอองัดต่อ อ๋อคลิกเมาส์ซ้ายนะครับเป็นการแบบว่า เอ่อให้ไอ้ลูกเอ่อสะเดาะกลอนเนี่ยไปถึงด้านล่างสุด กดสุ่มไปเรื่อยๆเฮ้ยอีกคนนึงจะเดินมาแล้วรีบงัดแล้วเข้าเออ อึบอึดอึดเอออ่าได้มันจะมาแล้วฟึบอืม Surprise motherfucker ห้องนอนไม่มีคนว่ะครับ อันนี้เราเปิดไม่ได้ครับคือเราไม่มีที่งัดกระจกครับที่ตัดกระจกอ่ะ ถ้าเกิดมีนี่ตัดได้เลยเนี่ย เฮ้ยหน้าต่างเปิดอยู่ เซอร์ไพรส์ <laughs> วาย วายชิบหายแล้วมาทำเชี่ยอะไรตรงนี้เนี่ย ขโมยกีตาร์ดีแด่ มันมีอยู่คนนึงในห้องนั่งเล่น เฮ้ยเราเราต้อง mark ก่อนครับเราต้อง mark ก่อนเพื่อจะได้รู้ว่า เอ่ออีกคนเนี่ยเขาทำอะไรอยู่เพราะถ้าเกิดเราไม่ mark นี่เดี๋ยวมีปัญหา เฮ้ยเฮ้ยสองดาวเฮ้ย ไม่อีเจนี่ไม่โอ้มันล็อกด้วยกูโดนรวบแน่ไม่เจ ไม่ใช่นะไม่ใช่ ไม่ แอบตู้แอบไม่ได้โอ้ ชิบหายแล้ว เฮ้ยซ่อนได้ในนี้ซ่อนได้ซ่อนได้ อีเจมันกลับบ้านมาวันนี้ มันเห็นว่าประตูบ้านมันโดนปลดล็อกมันเลยรู้ตัวมึงแจ้งเลยอ่ะมึงไม่คิดว่ามึงลืมล็อกประตูบ้านแม่งแหละอีดัก ตำรวจมาแล้ว ว้าย โดนรวบแน่เลยอ่ะ สองดาวดีที่มีตู้แอบ <laughs> อีเจนี่คือแถมพอมันเห็นผมปุ๊บเนี่ยมันล็อกประตูบ้านเลยด้วยนะผมวิ่งออกไปไม่ได้ด้วยแม่งล็อกเลยมึงแกจะแข่งกูในบ้านมึงแหละมึงจะฆาตกรรมกูเลยเนี่ย เฮ้ยลบไปแล้วหนึ่งดาวแล้ว โอเคดาวหายแล้วแต่เจ้าของบ้านเนี่ยมึงอยู่ตรงไหนเนี่ย เออ เออถ้าเกิดคนเขาเข้ามาในบ้านในห้องนี้แล้วเขาเข้ามาเจอผมนี่จะแถว่าไงดีวะเออผมไม่ได้เป็นโจรนะผมเป็นชู้กับเมียคุณเองเฉยๆหนักกว่าเดิม คือจากที่โดนจับส่งตำรวจกูโดนตืบ แล้วถ้าเมียเขามาเห็นล่ะก็บอกว่าอ๋อผมเป็นชู้กับผัวคุณครับอืมอันนี้ก็ ชิบหายเหมือนกันเฮ้ยขวดแก้วขายได้ ขวดละสองเหรียญดอกไม่เอาครับถูกเกินเฮ้ยกุญแจบ้าน ไอ้นี่จะได้ไม่ต้องงัดแงะอยู่อันนี้สามสิบเหรียญอันนี้สามสิบเงิน สิบห้า อย่านะ อย่าเข้ามาก่อนนะ ขอแค่ห้องนี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวออกไปแล้ว เราต้องดูพฤติกรรมคนอีกสองคนครับในช่วงเวลาหนึ่งไง คือ ไม่ได้ครับคือเราจะไม่รู้ช่วงเวลาไง อันนี้สิบสองเลนเออได้อยู่ นะ เฮ้ยเสียงดังเสียงดัง อันนี้งัดไม่ได้ต้องการ mini electric lockpick ต้องการล็อกแบบขั้นสูง อ่าออก อีเจแม่งจะดักอีกหรือเปล่า ไม่แล้วไม่แล้ว ผมว่าจะไป mark อีกสองคนตรงนู้นก่อนเนี่ยคือผมเจออยู่คนนึงแล้ว นี่ lockpick งัดก่อนเตรียมทางนี้ที่ไล่ไว้ก่อนเผื่อว่าความแตกว่าชู้มาหาที่บ้าน ปึ๊บอ่าปลดล็อกไว้ก่อน แต่อย่าเพิ่งเปิดนะเดี๋ยวอีเจ๊มันสงสัยครับเดี๋ยวมันเห็นไปเอ้ยประตูบ้านฉันเปิดโทรแจ้งตำรวจเลย อืม นะฮะเราต้องไป mark คนคนนี้ก่อน จะได้รู้ว่าช่วงเวลานี้พวกเองทำอะไรกันบ้าง อะไรในห้องน้ำอ๋อขัดห้องน้ำเหรอ mark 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 เออ mark เออเดี๋ยวเดี๋ยวเออ mark ได้แล้ว เฮ้ย <gasps> จะซอกอะไร <laughs> เฮ้ยผัวมันออกจากบ้านเป็นนึงขอดูก่อนช่วงเวลานี้ เออคนหนึ่งมันออกจากบ้านสองชั่วโมงครับเฮ้ยโอกาสปล้นเรามันจะปล้นง่ายขึ้น ส่วนเมียเนี่ยจะอยู่ในห้องนอนหนึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็พอหกโมงเนี่ยเขาก็จะไปที่ห้องน้ำก็คือห้องนี้ห้องของเราเนี่ยห้องที่เราอยู่เนี่ยหกโมงใช่ป่ะตอนนี้ตีอะไรตอนนี้ห้าโมงสิบเจ็ด ห้าโมงสิบเจ็ด เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยเมาส์ยี่ห้าเหรียญขโมยด้วย เมาส์คุยยังเอานะเนี่ย อะไรอ่ะเฮ้ย headset หูฟังเก้าสิบเหรียญ ขายได้โคตรดีอ่ะเอาเหล้าไปด้วยไหมเอาไปดื่มเล่นผมว่าเดี๋ยวเรารอให้เมียเนี่ยคุณเมียเนี่ยนะครับคุณภรรยาเขาเนี่ยมาที่ห้องน้ำแล้วก็ <gasps> มาห้องน้ำปุ๊บแล้วเราก็จะได้ เข้าด้านหน้าประตูเพื่อไปขโมยเลยละกันนะผมว่าเอ้ย คุณเมียออกจากบ้านเหรอ เดี๋ยวนะ คุณเมียออกไปทำอะไรอ่ะ อ๋อไม่ครับเมียเขาออกจากบ้านส่วนผัวอยู่ <laughs> ผัวยังอยู่ผัวจะกลับมาที่เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมึงมาทางนี้ เวแล้วโอ้ shit man มันเห็นว่าบ้านมันโดนปลดล็อกไงครับเฮ้ยกูโดนสองรอบแล้วเนี่ยกับอีดอกนี่ มึงไม่คิดว่ามึงลืมล็อกไว้บ้างเหรอ มุกนี้มึงเล่นมาสองรอบแล้วนะมุกที่แบบเอ้ยฉันลืมล็อกประตูเหรอไม่สินี่มันลอยกันแงะ อีดอกมึงไม่คิดว่ากลอนมึงเสียมึงเหรอหรือว่ากลอนมึงมีปัญหาเลยลืมล็อกบ้านอะไรเงี้ย อยู่ๆแบบอุ้ยลืมล็อกโทรแจ้งตำรวจเลย ตำรวจบอกกูไม่รู้คนมุกเดิม โดนจนได้โอ้โห มึงรู้ได้ไงผมว่าอีเมียนี่มันบัญชีบอกแน่ๆเลยมันอยู่ในตู้เสื้อผ้าแก เออผมน่าจะแอบมันแบบต่อหน้าเลยเออเขาก็เลยชี้บอกครับชี้โพรงอ่ะ ทำไมทำเงี้ย ถ้าอย่างงี้ผมจะเอาให้หมดบ้านเลยละกันน่ะ ช่วงเวลานี้ยังขโมยไม่ได้ งั้นเราเอาแค่ห้องนอนก่อนก็ได้นะผมว่าห้องนอนเนี่ยคือมันขโมยได้อยู่แล้วก็รีบออกเลยครับ ห้องนอนก่อนก็ได้ เราอย่าโลภมากไปห้องอื่นก่อนละกัน เออ มันแบบยากเกินบ้านหลังนี้คือช่วงเวลาคนมันออกจากบ้านน้อยเกินครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยมันมีคนเดินมาโอ้โหกันดอกสุดท้ายเฮ้ย ฮึบ คุณนึกว่าจะหันมาเหลือบมอง ไม่แฮะดีแล้ว โอเคยังไม่มี ห้องนู้นเราไม่ไปแล้วนะครับห้องนี้ก็พอแล้ว เอากุญแจบ้านด้วยจะได้เข้ารอบต่อไปนี่ <laughs> คือจะได้เข้าง่ายๆเข้าบ้านหลังนี้กีตาร์เออ เปิดเบาๆด้วย เดี๋ยวเสียงดัง ค่อยๆแง้ม ปึ๊บอึบอึบอึด เอ้ยจุ๊บจุ๊บไถ่ก็เอานะเนี่ยตอนนี้อ่า ใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อนเป็นโจรที่ดีต้องมือนิ่ง โจรที่ดีคืออะไรแป๊บหนึ่งนะตรงนี้กุญแจด้วย อ่า ปึ๊บปึ๊บ ไอ้นี่นาฬิกานะครับแล้วก็เอาไปด้วยเอาไปขาย เหลือละสามสิบเหรียญเนี่ย เปิดตู้เสื้อผ้า ผัวอาจจะเอาเงินซ่อนเมียอยู่ก็ได้ในเสื้อผ้าอะไรเงี้ยไม่มีเนาะ ตรงนี้ ไม่มีแอบได้ นี่ไงแอบในรองเท้า เปิดเปิด เงินอึ๊บ ตรงนี้ไม่มีโอเค น่าจะหมดแล้วนะผมว่าน่าจะเคลียร์ครับ ไปรีบออกดีกว่าเสียวเหลือเกิน <laughs> พวกแกจับฉันไม่ได้ในรอบนี้หรอก ฉันศึกษาพฤติกรรมพวกแกมาช่วงเวลาแล้วช่วงเวลาตรงนี้ครับคือสองชั่วโมงตรงเนี้ย คนจะออกจากบ้านไปคนนึงแล้วก็อีกคนเนี่ยเขาจะอยู่ในห้องนั่งเล่นกับห้องนอนนะครับเราสามารถเข้าทางหน้าบ้านได้หรือเปล่าเพราะว่าเราไปขโมยกุญแจบ้านเข้ามาแล้ว ขอเปิดแป๊บ ไม่มีคนเนอะ ขอเปิดดูก่อน test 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 เปิดได้เลยครับโดยไม่ต้องงัดเอาแล้วเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเจอเฮ้ยตำรวจเอ้ย เห็นได้ยังไง วิ่งออกมาแล้ว รถจอดทิ้งไว้เนี่ย ชิบหายแล้วเออออกกลับบ้านก่อน อะไรเอ๊ะตำรวจรู้มากจังเลย ระดับดีเลยครับขโมยแบบ เละเทะไปเลยขโมย โอ้ ก็พอดีมันห่างหายจาก อาชีพนี้ไปนานสนิมเลยเกาะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะขัดเกลาเรื่อยๆแล้วกันเอ๊ะ เอาของไปขายแป๊บแป๊บนี่ขึ้นรูปดาวแล้วแบบแต่เกิดมึงมาที่เมืองนี้เนี่ยแล้วถ้าเราเดินผ่านหน้าคุณตำรวจนี่ผมบอกเลยว่าเราอาจจะมีสิทธิ์ที่จะโดนสงสัยได้นะเพราะงั้น ถ้าเกิดขึ้นดาวสีเหลืองเนี่ยคือลำบากแล้วแหละ เริ่มขโมยที่เมืองนี้ยากขึ้น ตำรวจแม่งจำหน้าได้สวยแล้วเอากีตาร์มาขายร้อยห้าสิบไป ไถแจกันไปหมดเออ ไม่เหนื่อย กลับบ้านมาครัสซื้ออะไรดีมีอยู่กี่เหรียญเนี่ยขอดูก่อนสี่ร้อยสิบห้าเหรียญนะไม่น้ำตาจะไหลว่ะ จนจัง ผมว่าอยากจะซื้อกล้องส่องทางไกลเนี่ยคือถ้าเรามีนี่ ง่ายขึ้นเยอะเลยครับแต่ตั้งพันเหรียญแน่โอ้ กรีดการ์ด เอาอะไรก่อนดีวะเนี่ย ไฟฉายก็ซื้อแล้วถุงมือ ตอนนี้คือซื้ออะไรยังไม่ได้ครับเพราะว่า ตังค์ไม่พอ <laughs> ตังค์ไม่พอแล้วก็อันนี้ของแต่งบ้านเราสามารถใช้งานได้ก็ตอนที่ว่าเราซื้อบ้านใหม่นะครับอ่าก็คือจะสามารถซื้อพวก ตู้เย็นพวกเฟอร์นิเจอร์เนี่ยหรือว่า wallpaper เนี่ยเอามาติดบ้านหรือว่าแต่งบ้านได้นะครับแต่ว่าต้องเป็นบ้านใหม่ก่อนนะซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นบ้านหลังเก่าเป็นบ้าน รังโจร นะครับแต่งไม่ได้ก่อนยังแต่งไม่ได้ สวยจัง โอเคเอาเป็นว่าก็โอเคผมก็สำหรับเกม Thief Simulator นะครับ part นี้เนี่ยก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้กันนะครับเอาไว้ต่อ part หน้านะฮะ